สวัสดีครับพบกับรายการเรื่องเด่นประเด็นฉุกเฉินนะครับผมการันต์ ศรีวัฒนบูรพาครับ คุณกำลังรับชมผ่านทาง Facebook ของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติและ YouTube EMS 1669 Channel นะครับ คุณผู้ชมครับในสถานการณ์ COVID-19 นี้นะครับ หนึ่งใน คนสำคัญนะฮะหนึ่งในกำลังสำคัญด่านหน้าที่ทำงาน เพื่อพี่น้องประชาชนนะในการดูแลนะครับจัดการให้ผู้ป่วย ฉุกเฉินนะครับผู้ป่วยโควิด -19 ทุกคนเนี่ยนะครับสามารถที่จะหายดีนะครับแล้วก็กลับไปหาครอบครัวของเขาได้เนี่ยก็คือผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยนะครับกันถึงในส่วนของผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินรวมไปถึงภารกิจของสพฉ.นะครับอย่างหนึ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือการดูแลคุ้มครองนะครับแล้วก็ให้สวัสดิการแก่ผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินครับวันนี้ผมอยู่กับท่านเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติท่านเรืออากาศเอกนายแพทย์อัจฉริยะแพงมาครับครับสวัสดีครับท่านเลขาธิการครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านเลขาธิการให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับท่านเลขาธิการครับในส่วนของผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินเนี่ยนะครับวันนี้ถ้าเราจะพูดถึงกันเนี่ยมี กี่ประเภทแล้วก็ทำงานอยู่ที่ไหนส่วนไหนกันบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับก็ต้องสวัสดีพี่น้องชาว EMS ทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ชมรายการ169 Channel อยู่นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางคุณกรันนะครับแล้วก็ทีมงานที่ได้ เชิญให้ผมเข้ามาพูดคุยในรายการนี้นะครับ ในประเด็นคำถามนะครับที่ทางคุณกรันถามว่าผู้บริการหมายถึงอะไรนะครับก็ต้องเรียนนะครับว่าถ้าโดยนิยามตามกฎหมายของพรบการแพทย์ฉุกเฉินนะครับ คือผู้ปฏิบัติการ หรือผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินนะครับหมายถึงว่าบุคคลนะครับที่ ปฏิบัติงานด้านการแพทย์ฉุกเฉินนะครับที่คณะกรรมการการแพทย์ฉุกเฉินกำหนด นะครับมัน มีคำที่จะต้องเติมด้วยว่าต้องเป็นคณะกรรมการการแพทย์ฉุกเฉินกำหนดด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องเรียนว่ากพฉ.หรือคณะกรรมการการแพทย์ฉุกเฉินเองก็ได้มีการกำหนดเอาไว้ ว่าผู้ปฏิบัติการเนี่ยมีสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับคือกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มทางด้านปฏิบัติการฉุกเฉิน อีกกลุ่มหนึ่งก็คือด้านวิชาการนะครับ กลุ่มที่ปฏิบัติการฉุกเฉิน นะครับหรือกลุ่มวิชาการก็ตามนะครับก็จะมี2กลุ่มย่อย ก็คือกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าวิชาชีพนะฮะหรือว่าอีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่าช่วยฉุกเฉินนะครับกลุ่มที่เป็นวิชาชีพอาจจะเป็นเช่นแพทย์นะครับพยาบาลวิชาชีพนะครับหรือ ปัจจุบันเนี่ยก็มีนักฉุกเฉินการแพทย์ซึ่งก็มีพระราชกฤษฎีกาตราให้นักฉุกเฉินการแพทย์เป็นผู้ประกอบโรคศิลปะไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะถือว่าเป็นกลุ่มวิชาชีพ ซึ่งจะถือว่าเป็นผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินประเภทหนึ่ง ส่วนที่สองหรือว่าส่วนที่ ถัดไปก็คือกลุ่มช่วยฉุกเฉินการแพทย์ กลุ่มช่วยฉุกเฉินการแพทย์เนี่ยหมายถึงใครบ้างก็เริ่มตั้งแต่ อาสาสมัครฉุกเฉินการแพทย์นะครับหรือว่าชื่อย่อว่าอชพ.ภาษาอังกฤษบางคนอาจจะคุ้นว่า EMR นะครับพนักงานฉุกเฉินการแพทย์นะครับหรือว่า EMT นะครับหรือว่าพชพ.ถ้าของเดิมเนี่ยจะเป็นจชพ.เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของใหม่จะเป็นพนักงานฉุกเฉินการแพทย์พิเศษนะครับหรือว่าพชพพ.ซึ่งตรงนี้ยังไม่มีคนกลุ่มนี้นะครับก็คงจะต้องมีการพัฒนาต่อไป ระดับที่สูงขึ้นไปอีกเรียกว่าจชพ.คือเจ้าพนักงานฉุกเฉินการแพทย์นะครับ แล้วก็มีกลุ่มใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่นะครับตามข้อบังคับของกพช.ก็คือเจ้าพนักงานฉุกเฉินการแพทย์ขั้นสูงนะครับซึ่งชื่อย่อว่าเป็นจชพสนะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือกลุ่มนักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ซึ่งณปัจจุบันนะฮะวันที่เราคุยกันอยู่เนี่ย กลุ่มนี้ยังมีอยู่นะครับนักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ นะซึ่งในอนาคตอันใกล้ก็จะเปลี่ยนไปเป็นนักฉุกเฉินการแพทย์ นะประมาณสักปีหน้านะครับคือกฎหมายออกมาแล้วก็จริงแต่ว่าการเป็นนักฉุกเฉินการแพทย์ตามกฎหมาย ว่าด้วยโรคศิลปะนั้นเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าอยู่ระหว่างของการเตรียมการในการที่จะขับเคลื่อนต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็น กลุ่มที่เป็นนักฉุกเฉินการแพทย์หรือว่านักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ นะขึ้นอยู่ว่าถ้าเป็นนักฉุกเฉินการแพทย์เมื่อไหร่ปุ๊บก็จะเป็นวิชาชีพถ้าเป็นนักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ก็จะไปอยู่ในกลุ่มช่วยฉุกเฉินการแพทย์นะครับอันนี้ก็จะเป็น กลุ่มของผู้ปฏิบัติการ คราวนี้แล้วถามว่า แล้วมีคนอื่นอีกไหมนะครับก็ต้องเรียนนะครับว่าณช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ คณะกรรมการการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยก็ได้มีมตินะครับให้กำหนดให้มี กลุ่มพิเศษขึ้นมาชื่ออาสาสมัครฉุกเฉินการแพทย์ชั่วคราวนะครับอันนี้เป็นประกาศนียบัตรที่ให้ สำหรับผู้ที่มาปฏิบัติงานช่วยเรื่องโควิดนะครับแต่ก็มีเงื่อนไขว่า1ก็ต้องมีการผ่านการอบรม ที่สพฉ.กำหนดนะครับ2ก็คือก็ต้อง ปฏิบัติงานตามคำสั่งที่สพฉ.ได้มีการสั่งการเอาไว้นะครับหรือ นอกจากสพฉ.ก็ยังถือว่าถ้าการสั่งโดย169ของจังหวัด นะครับหรือว่าทางศูนย์เอราวัณของกรุงเทพมหานครนะครับสั่งเนี่ยก็ถือว่า ก็มีสิทธิ์ที่จะได้เป็น อาสาสมัครฉุกเฉินการแพทย์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขนะครับที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ อันนี้คือเรื่องของตัว
ครับ
ลักษณะของตัว กลุ่มหรือว่าชื่อนะครับของตัวผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับเราประชาชนพี่น้องประชาชนเนี่ยอาจจะเคยเห็นกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยนะครับมีอยู่มานานหลายสิบปีแล้วนะครับอาจารย์ทีนี้ไอการที่จะกู้ชีพกู้ภัยกับผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินนะครับที่ขึ้นทะเบียนอยู่ในระบบของสพฉเนี่ยเหมือนหรือต่างกันยังไงครับอาจารย์
ก็ต้องเรียนนะครับว่าในภาพเดิมหรือแม้กระทั่งในปัจจุบันก็ยังมีอยู่ก็คือว่าสภาพของผู้ที่มาปฏิบัติงานด้านการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ย มีอยู่2ลักษณะใหญ่ๆของเดิมนะครับคือลักษณะคือเป็นจิตอาสาไว้ง่ายนะครับเป็น volunteer นะครับซึ่งกลุ่มนี้นะครับยังไม่ถือว่าเป็นผู้ปฏิบัติการฉุกเฉิน แต่ก็ถือว่าเป็นจิตอาสานะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ที่มีการฝึกอบรมนะครับมีการสอบแล้วก็มีการได้ประกาศนียบัตรและได้รับประกาศนียบัตรที่ทางสพฉ.หรือทางคณะกรรมการการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยเป็นผู้ออกให้เนี่ยอันเนี้ยถึงจะถือว่าเป็นผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินนะครับในระบบการแพทย์ฉุกเฉินถึงแม้ว่า ไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำงานใน169เท่านั้นนะครับแต่คนที่ได้ประกาศนียบัตรแล้วไปทำงานเอกชนนะทำงานบริษัทเอกชนทำงานต่างพวกนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ปฏิบัติการนะครับเพราะว่าถือว่าได้ประกาศนียบัตรแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้ส่วนกลุ่มที่2ที่เป็นกลุ่มใหญ่คือกลุ่มวิชาชีพนะครับกลุ่มวิชาชีพก็คือกลุ่มแพทย์พยาบาลอันนี้ชัดเจนนะครับแต่ว่าในอนาคตอันใกล้ ที่กำลังจะมีพาราเมดิกอันนี้ก็จะถือว่าเป็นกลุ่มวิชาชีพใหม่นะครับแต่ทีนี้ของเดิมที่มันเป็นแบบนั้นนะครับ อย่างที่ผมได้เรียนว่าเคยเรียนแล้วว่าของเดิมเนี่ยเป็นจิตอาสายังไม่มีระบบการจัดการทางสพฉเนี่ยตั้งแต่มีพรบการแพทย์ฉุกเฉิน 2551 นะครับมีกพชก็ได้มีการออกกฎหมายเพื่อให้กำหนดว่าประกาศนียบัตรที่จะมาเป็นผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินจริงๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับของเดิมก็มีอชพพชพจชพและก็นชพมีแค่4ระดับนะครับของเดิมเป็นแบบนั้นแต่ของใหม่เนี่ยจะมีทั้งหมด8ระดับนะครับก็มีอชพพชพพชพพิเศษจชพจชพพิเศษขออภัยจชพสูงนะครับนชพแล้วก็มีนชพเฉพาะทางแล้วก็มีเรื่องของเฉพาะทางที่สูงขึ้นไปคือในระดับ8อันนี้คือถือว่าเป็นผู้บริการแต่คราวนี้ถามว่าแล้วกู้ชีพกู้ภัย ใครบ้างที่เป็นผู้บริการฉุกเฉินก็ต้องบอกว่า คนที่ผ่านการฝึกอบรมและสอบประเมินความรู้ความสามารถและได้รับประกาศนียบัตรนะครับซึ่งตอนนี้ กลุ่มคนเหล่านี้นะครับมีคนที่มาสอบมาอบรมมาสอบแล้วก็ได้รับประกาศนียบัตรแล้วอยู่ที่ประมาณสัก 80,000 กว่าคน ทั่วประเทศนะครับซึ่งเดิมทีเนี่ยเป็นศูนย์เลยนะไม่มีใครได้รับเลยด้วยซ้ำนะครับตอนหลังก็มีการจัดการฝึกอบรมมีการอบรมมีการได้รับประกาศนียบัตรก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก 80,000 อันนี้ 80,000 คือรวมทุกอันนะครับยกเว้นไม่รวมวิชาชีพแพทย์พยาบาล นะครับอันนี้คือก็ตัวเลขอยู่ที่ประมาณนี้ครับ
80,000 กว่าคนที่ณวันนี้ทำงานในระบบการแพทย์ฉุกเฉินให้กับทางเราและทางสพฉเนี่ยนะ มี สิทธิประโยชน์มีสวัสดิการหรือว่ามีอะไรที่เป็นสิ่งดีๆเพิ่มเข้ามาให้กับพวกเขาเหล่านี้บ้างครับอาจารย์
<laughs> คือผมมองงี้นะครับว่าสิ่งที่สพฉเนี่ยกำหนดขึ้นหรือกพชกำหนด กฎหมายต่างๆขึ้นเนี่ยเจตนารมณ์เนี่ยคือเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน นะครับอันนี้ต้องเข้าใจหลักการตรงนี้ก่อนนะครับว่าเพื่อให้เกิดความปลอดภัยว่าเวลาที่ประชาชนเกิดเจ็บป่วยอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับต้องมีคนมีหน่วยมีรถที่มีมาตรฐานไปช่วยเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดนะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นหลักการ คราวนี้แล้วถามว่าแล้วผู้ปฏิบัติการที่มาขึ้นทะเบียนมาอบรมมาขึ้นทะเบียนหรือว่า มาได้รับประกาศนียบัตรแล้วเนี่ยจะได้รับอะไรบ้างนะครับอันดับแรกนะครับผมก็คิดว่าหนึ่งคือได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย นะครับกฎหมายเนี่ยก็คือหนึ่งตั้งแต่กฎหมายการแพทย์ฉุกเฉินนี่แหละครับก็จะคุ้มครองท่านเพื่อให้ไปคุ้มครองประชาชนนะครับหลักสำคัญของกฎหมายคือคุ้มครองประชาชนแต่แน่นอนว่าประชาชนจะรับการคุ้มครองเนี่ยก็ต้องมา กำหนดมาตรฐานของคนของหน่วยแต่ว่าเมื่อหน่วยที่ผ่านการรับรองมาตรฐานแล้วนะครับหรือคนที่ผ่านการรับรองมาตรฐานแล้วเนี่ย ก็จะมีสิทธิ์ที่จะ ใหญ่ๆเนี่ยมี2เรื่องใหญ่ๆนะครับมี2เรื่องเรื่องที่1คือมีสิทธิ์ปฏิบัติการฉุกเฉิน2มีสิทธิ์ได้รับเงินกองทุนการแพทย์ฉุกเฉิน อันนี้คือหลักตามกฎหมายนะครับแต่คราวนี้ในรายละเอียดเราบอกว่าเอาแล้วมีสิทธิ์ปฏิบัติการฉุกเฉินแล้วได้อะไรนะครับก็ต้องเรียนว่า หนึ่งท่านมีสิทธิ์ปฏิบัติงานนะครับสองก็คือว่ามีสิทธิ์ได้รับการตอบแทนจากกองทุนก็ได้หรือท่านอาจจะไม่รับการตอบแทนจากกองทุนแต่ท่านก็จะสามารถที่จะไปทำงานนะครับในหน่วยงานในบริษัทหรือว่าในหน่วยปฏิบัติการฉุกเฉินซึ่งท่านมีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าตอบแทนอันนี้คือหลักสำคัญนะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยทางสพฉเองเนี่ยก็ได้มีความพยายามที่จะ ส่งเสริมในเรื่องของการคุ้มครองผู้ปฏิบัติงานในหลายส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งคือส่วนที่มันเป็นไปตามกฎหมายนะครับที่ต้องได้รับ อย่างที่บอกว่าในเรื่องของการคุ้มครองถ้าเผื่อปฏิบัติแล้วได้รับการปฏิบัติตามกฎหมายก็ได้รับการคุ้มครอง กฎหมายด้วยเกิดว่าไปปฏิบัติงานพลาดขึ้นมาสมมตินะครับตรงนี้เนี่ยกฎหมายก็จะมีสิทธิ์ที่จะมาคุ้มครองด้วย หรือ2เนี่ยถ้าเผื่อไปปฏิบัติงานแล้วเกิดการเจ็บป่วยเกิดอุบัติเหตุจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ตรงนี้ ก็จะมีกฎหมายเนี่ยเข้ามาคุ้มครองยกตัวอย่างเช่นนะครับเรื่องของ ถ้าทำงานในส่วนราชการหรือหน่วยราชการเองอันนี้ก็ได้รับการคุ้มครองจากหน่วยราชการหรือส่วนราชการอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มเอกชนหรือว่ากลุ่มที่เป็น มูลนิธิอย่างนี้เป็นต้นนะครับปกติแล้วเนี่ยกฎหมายก็จะไม่รับการคุ้มครองนะครับแต่ถ้าเผื่อมาปฏิบัติงานภายใต้ การสั่งการของ169หรือว่าของระบบการฉุกเฉินเนี่ยถ้าเผื่อท่านไปปฏิบัติแล้วเกิดการพลาดขึ้นนะครับเช่นปฏิบัติแล้วเกิดความเสียหายนะครับตรงนี้ ก็จะมีสิทธิ์ที่รับการคุ้มครองตามกฎหมาย อันนี้มันจะมีอันนึงที่กำลังเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขกำลังจะมีการ ร่างพระราชกำหนดจำกัดความรับผิด สำหรับบุคลากรสาธารณสุขในการให้การดูแลรักษาพยาบาลผู้ป่วยโรค COVID-19 อันนี้เป็นของใหม่นะครับซึ่งอยู่ในระหว่างของการทำร่างแล้วก็จะคงจะเสนอท่านรัฐมนตรีเสนอต่อครม.เพื่อที่จะให้ออกเป็นพระราชกำหนดต่อไปนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ ในร่างเนี่ยผมดูแล้วก็ถือว่าดีมากๆนะครับถ้าเผื่อกฎหมายนี้ผ่านมันจะทำให้ผู้ปฏิบัติการซึ่งปกติก็ปฏิบัติงานอยู่แล้วดูแลพี่น้องประชาชนในภาวะปกติอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเผื่อมาปฏิบัติ ในกรณีโควิดเนี่ยตรงนี้เนื่องจากว่าการปฏิบัติของโควิดมัน ต้องเรียกว่ามันเป็นการระดมทรัพยากร เป็นการใช้คนจำนวนมากนะครับซึ่งอาจจะนะครับอาจจะ มีการปฏิบัติที่เขาเรียกว่า ใช้คำว่าอะไรดีใช้คำว่า ไม่มีมาตรฐานเท่ากับภาวะปกติหมายความว่าภาวะปกติเหตุการณ์มันสามารถที่จะจัดการได้ดีเนี่ยเราต้องมีมาตรฐานอยู่แล้วถูกไหมครับแต่ว่าพอสถานการณ์โควิดเราต้องระดมทรัพยากรระดมรถบางอย่างเราต้องมีการปรับลดลงนะมาตรฐานของรถมาตรฐานของหน่วยมาตรฐานของคนเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะไปทำให้เกิดข้อผิดพลาดก็มีนะครับตรงนี้เนี่ยก็ถ้าเผื่อกฎหมายฉบับนี้ออกมาเนี่ยก็จะทำให้เกิดการคุ้มครองนะครับสำหรับผู้ปฏิบัติงานว่าไม่ต้องรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งอันนี้ก็คงจะเป็นการคุ้มครองนอกเหนือจากนี้นะครับ
อืม
ก็อยู่สพฉ.ก็พยายามที่จะทำงานร่วมกับทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขนะครับในการที่จะเสนอให้ครม.พิจารณาเห็นชอบในเรื่องของการจ่ายชดเชยสำหรับผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินในกรณีถ้าเผื่อ ปฏิบัติงานแล้วเกิด การติดโควิดหรือว่ามีการ
อืม
เกิดบาดเจ็บเกิดขึ้นในระหว่างปฏิบัติหน้าที่นะครับซึ่งตัวนี้อยู่ในขั้นตอนของการที่จะเสนอกฎหมายอยู่แต่ว่า ส่วนที่ยังรอกฎหมายที่ยังไม่ดีผลนะสพฉ.ก็พยายามที่จะจับมือกับหน่วยงานเช่นบริษัท ประกันภัยนะครับในการมีประกันชีวิตเรื่องโควิดนะครับหรือ มีการจับมือกับทางธกส.นะครับธกส.เองก็สนับสนุน บัตรสมาร์ทการ์ดหรือว่าบัตรประจำตัวผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินซึ่งใครที่ไปสมัครแล้วก็ได้รับบัตรสมาร์ทการ์ดเนี่ยก็จะได้รับประกันโควิดด้วยนะครับแล้วก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆของทางธนาคาร เพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือว่าธกส.ด้วยครับ
อันนี้รวมไปถึงกลุ่มชั่วคราวที่เราเพิ่งมีการรับรองไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้ด้วยไหมครับอาจารย์ครับ
ครับก็ต้องเรียนนะครับว่าผู้ปฏิบัติการในระบบเดิมเนี่ยนะครับประมาณ 85,000 คนเนี่ยนะครับอันนี้ก็ถือว่าใช่ แต่ส่วนที่มาใหม่ช่วงโควิดเราเรียกว่าอาสาสมัครฉุกเฉินการแพทย์ชั่วคราวที่มีการขึ้นทะเบียนแล้วก็มีการประกาศรายชื่อแล้วเนี่ยประมาณ500 คนนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ได้รับตรงนี้ด้วยเพราะว่าถือว่าเป็นผู้ปฏิบัติการฉุกเฉิน ชนิดหนึ่งชื่ออาสาสมัครฉุกเฉินการแพทย์ชั่วคราวครับ
ครับผมทีนี้ มีทางอชพชั่วคราวนะหรือว่าทีมสกอตนะตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะคุ้นกับชื่อคำนี้นะครับชื่อของสกอตหรือว่าทีมปฏิบัติการฉุกเฉินพิเศษ COVID-19 เนี่ยอาจารย์ ตรงนี้เนี่ยเรามีการดูแลในเรื่องของ สวัสดิการทางด้านความคุ้มครองนะครับหลายคนเอาตรงๆนะหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะพวกเขาเนี่ยถือเป็นบุคลากรการแพทย์หรือไม่จะได้รับในส่วนของความคุ้มครองเรื่องของวัคซีนเข็มที่3หรือเปล่าตรงนี้สพฉ.มีข้อเท็จจริงเรื่องนี้ยังไงครับอาจารย์ครับ
ต้องอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งนะครับว่าคำว่าสกอตเนี่ยมันคือชุดปฏิบัติการฉุกเฉินพิเศษไม่ใช่ชั่วคราวนะครับสกอตนี้พิเศษนะครับ ซึ่งในตาม ข้อกำหนดของคณะกรรมการการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยก็ได้มีการกำหนดว่าสกอตเนี่ย มีอยู่3ระดับนะครับก็คือว่าชุดปฏิบัติการฉุกเฉินพิเศษ แบบเฉพาะทาง อันนี้แบบที่1เนาะแบบที่2คือชุดปฏิบัติการฉุกเฉินพิเศษระดับสูง นะครับแล้วก็ชุดปฏิบัติการฉุกเฉินพิเศษระดับ พื้นฐานหรือว่าระดับเบื้องต้นนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีทั้งหมดต้องเรียกว่า3ระดับใหญ่ๆแต่ว่าในระดับพื้นฐานเนี่ยจะมีแบ่งเป็น2ระดับย่อยก็คือ Basic กับ First Responder เรียกง่ายๆก็คือว่าเป็น EMR Scott Basic Scott Advanced Scott หรือว่า Special Scott ก็คือว่าเป็นเฉพาะทางนะครับ อันนี้คือภาพรวมของชุดสกอต คราวนี้ชุดสกอตเนี่ยที่เรียกว่าเป็นเฉพาะทางหรือว่าระดับสูงเนี่ยกลุ่มนี้จะอยู่ที่โรงพยาบาล เขาเรียกเป็น Hospital Based EMS ซึ่งก็คือ ALS เดิมนะครับแต่ว่าส่วนที่เป็น Basic Scott หรือว่าเป็น EMR Scott เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่นี่มูลนิธิจะอยู่ที่ท้องถิ่นนะครับซึ่งตัวกลุ่มนี้ ก็คือมีผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินในระดับพื้นฐานคือมี EMR กับมี ระดับ EMT Basic หรือว่าพชพ.อันนี้คือชุดของสกอตนะครับ คราวนี้แล้ว ในเชิงของการที่จะคุ้มครองนะครับก็ต้องเรียนว่าก็คล้ายๆกันเมื่อสักครู่ที่ผมพูดไปแล้วนะครับ ผู้ปฏิบัติการนะครับไม่ว่าจะเป็นอชพพชพที่ไปทำงานในชุดสกอตก็จะมีสิทธิ์ได้รับเขาเรียกว่าค่าตอบแทนนะครับค่าตอบแทนของตัวหน่วยหรือว่าสกอตเนี่ยก็จะได้เพิ่มเป็น2เท่านะครับปกติเนี่ยถ้าเจอเคสระดับสีเขียวหรือสีเหลืองเนี่ยเป็นระดับ คนไข้สีเขียวก็จ่าย350สีเหลืองก็จะจ่าย500ถูกไหมครับถ้าเป็นสีแดงก็จะจ่าย 1,000 แต่ว่าถ้าเผื่อเป็นสกอตที่เกิดเป็นคนไข้โควิดเนี่ยก็จะจ่าย2เท่าคือจาก350ก็เป็น700ถ้า500ก็เป็น 1,000 ถ้า 1,000 ก็เป็น 2,000 อันนี้ก็คือเรื่องของการมีสิทธิ์ได้รับเงินกองทุนการแพทย์ฉุกเฉินเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เป็นส่วนที่จะพูดถึงเรื่องของชุดของทีมนะครับส่วนเรื่องคนก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า
ครับ
ก็มีสิทธิ์ได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับ กรณีถ้าเปิดสมมติว่ามาปฏิบัติงาน ภายใต้คำสั่ง ของ169แล้วเนี่ยผู้ปฏิบัติการนะครับแล้วเกิด มีปัญหาเช่นไปเจอความเสี่ยงสูงจากการไปสัมผัส ผู้ป่วยที่เป็น confirm case นะครับว่าเป็นโควิดนี้เป็นต้นแล้วไปสัมผัสหรือว่าไปใกล้ชิดในระหว่างปฏิบัติหน้าที่กลุ่มนี้ถ้าเผื่อโดนกักตัวนะครับอันนี้ก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยนะครับในเรื่องของการกักตัวอยู่ที่325 บาทต่อวัน นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้มีการเตรียมเรื่องนี้เอาไว้นะครับที่ผ่านมาก็มีนะครับตั้งแต่ประมาณ1ปีเศษๆก็มีการ ใครโดนกักตัวก็ส่งเอกสารมาก็เบิกนะครับก็เบิกคืนออกไปให้นะครับส่วนเรื่องประเด็นเรื่องของวัคซีนนะครับ ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า วันนี้คนปฏิบัติงานด่านหน้าเนี่ยมีหลายกลุ่มมาก นะครับมีอยู่หลายกลุ่มหลายชุดมากอสม.ก็ต้องถือว่าเป็นด่านหน้าของทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ โรงพยาบาลก็มีแพทย์มีพยาบาลเป็นด่านหน้าของฝั่งโรงพยาบาลถูกไหมครับ ผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินในระบบการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยนะครับถ้าใครอยู่ในโรงพยาบาลหรือ hospital base อันนั้นก็จะถือว่าเป็นด่านหน้าของทางฝั่ง hospital base อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นระดับพื้นฐานนะครับซึ่งอยู่ในมูลนิธิหรือว่าอยู่ท้องถิ่นอันนี้ก็ถือว่าเป็นด่านหน้า ของในการแพทย์ฉุกเฉินด้วยนะครับซึ่งนะครับในประเด็นเรื่องของวัคซีนเนี่ยทางผมเองเนี่ยก็ได้รับความกรุณานะครับจากทางท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับได้มีการจัด วัคซีนเนี่ย ถ้าในประเด็นของเข็ม1เข็ม2เนี่ยก็ต้องบอกว่าใครอยู่จังหวัดไหนก็ต้อง ฉีดอยู่ในแอเรียของจังหวัดตัวเองนะครับแต่ว่าส่วนเข็ม3นะครับก็ช่วงนี้รัฐบาลก็เพิ่งจะมีนโยบายในการที่จะฉีดให้บุคลากร ทางการแพทย์ที่เป็นด่านหน้าในเข็ม3นะครับก็จะมีไฟเซอร์ใช่ไหมครับซึ่งหลายท่านคนอาจจะเคยได้ยินภาพนี้แต่ว่ากลไกของไฟเซอร์นั้นเนี่ยก็ อาจจะต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรในเรื่องของการกระจายวัคซีนเรื่องของการเตรียมวัคซีนต่างพวกนี้นะครับแต่ว่าทางสพฉ.ก็ได้รับโควต้าของแอสตราเซเนกาจากทางกรมควบคุมโรคมานะครับซึ่ง ในการฉีดวัคซีนเข็ม3เนี่ยมันก็ได้ทั้ง สองแบบก็คือแบบหนึ่งก็เป็นไฟเซอร์นะครับแบบที่2ก็จะเป็นแอสตราเซเนกาซึ่งก็เป็นสูตรของการฉีดวัคซีนเพื่อในการป้องกันโรคนะครับซึ่ง ตอนนี้ทางสพฉ.ก็ได้ประสานไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ หน่วยหรือว่าชุดชั่วคราวที่มาทำงานช่วยสพฉ.ที่มาดูแลคนไข้ในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยนะครับก็เริ่มมีการทยอยฉีดไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่จะมีการทยอยฉีดไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนของสพฉ.พนักงานสพฉ.ก็ จะรับการฉีดวัคซีนตรงกลุ่มนี้ด้วยเพราะว่าสพฉ.เองก็ได้มีการส่งทีมนะครับที่ออกไปทำงานใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนนะในระดับที่เป็นด่านหน้าอยู่เยอะทีเดียวนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องเรียนว่า ก็เป็นความจำเป็นที่ทางสพฉ.ก็คงจะต้องได้รับการรับวัคซีนเข็มที่3ตัวนี้ด้วยครับ
ครับผมสรุปก็คือว่าผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินนะครับทั้งประเทศนะครับรวมไปถึงผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินชั่วคราวเนี่ยจะได้รับความคุ้มครองจากสพฉ.คือความคุ้มครองตามกฎหมายนะครับแล้วก็รวมไปถึงสวัสดิการต่างๆด้านความปลอดภัยด้วยนะครับแต่ว่าหัวใจสำคัญก็คือว่า ความปลอดภัยนะครับของผู้ป่วยนะครับแล้วก็ความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติการนั้นเป็นสำคัญสุดท้ายครับอยากให้ท่านเลขาธิการกล่าวอะไรถึงพี่น้องผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินที่ทำงานอยู่ในขณะนี้ครับเชิญครับอาจารย์ครับ
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้อง ขอบคุณนะครับผู้ปฏิบัติการฉุกเฉิน ทุกภาคส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนที่มาช่วยสพฉ.ที่เป็นด่านหน้าเป็นชุดชั่วคราวที่มาช่วย ตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑล แล้วก็ผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินที่ทำงานอยู่ในระบบการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ย ทั้งในกรุงเทพมหานครและก็ในต่างจังหวัดนะครับซึ่ง ผมก็ต้องเรียนนะครับว่าท่านถือว่าเป็นบุคลากรสำคัญนะของระบบบริการด้านการแพทย์และการสาธารณสุขนะครับเพราะว่า ในช่วงแรกๆนั้นเนี่ยท่านอาจจะไม่ได้แสดงบทบาทมากนักนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือทางโรงพยาบาลเองก็สามารถที่จะดูแลได้เพราะคนไข้ไม่เยอะนักนะครับแต่ว่าพอเป็นการระบาดรอบที่3เนี่ยนะครับหรือระลอกที่3เนี่ยก็เห็นว่าจำนวนผู้ป่วยก็เกิดขึ้นมากมายนะครับแล้วก็ ถ้าเผื่อไม่ได้ ตัวผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินในระดับ ชั่วคราวหรือว่าในระดับสกอตในระดับพื้นฐานเนี่ยมาช่วยเนี่ยผมคิดว่าระบบบริการสาธารณสุขก็คงน่าจะ อาจจะไปไม่รอดนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณนะครับที่ทุกท่านมาเสียสละเรื่องนี้ หรือเรื่องของการที่จะเข้ามาทำงานแล้วเนี่ยท่านเกิดมีการ บาดเจ็บการป่วยต่างๆพวกนี้นะครับก็ขอให้มีการรายงานเข้ามานะครับ เพื่อให้เกิดการที่จะดูแลซึ่งกันและกันนะครับส่วนที่สพฉ.ก็จะ ตรงไหนที่เราสามารถจะดูแลได้เราก็ยินดีนะครับส่วนเรื่องของการ ได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยเราก็จะพยายามที่จะหาช่องทางในการที่จะ บรรจุชื่อบรรจุ ลักษณะงานของท่านเนี่ยเพื่อให้ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายต่างๆด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องฝากให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้เกิดกำลังใจนะครับในการที่จะทำงาน อย่างไรก็ตามนะครับผมคิดว่าในการ ออกสู่สนามรบนั้นนะครับแน่นอนครับมันก็ สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของอาวุธนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านต้องมีการหมั่นฝึกฝนนะครับเรียนรู้นะครับแล้วก็สั่งสมประสบการณ์นะครับในการที่จะ ทำให้เกิดความปลอดภัยของตัวท่านเองแล้วก็ของครอบครัว ถ้าเผื่อเรื่องของสิ่งของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุดอุปกรณ์ PPE ต่างๆพวกนี้นะครับถ้าเผื่อ ขาดเหลืออะไรนะครับก็แจ้งมาที่สพฉ.ได้นะครับเพราะผมคิดว่าสพฉ.ก็จะเป็นกลไกสำคัญอันหนึ่งที่จะคอยสนับสนุนในเรื่องของอุปกรณ์ในการที่จะป้องกันตัวเองให้กับท่านนะครับแล้วก็เพื่อให้สามารถทำงานได้อย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ ขอฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับพวกเราทุกคนนะครับ ในระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินทั้งที่อยู่ในภาครัฐนะครับภาคของท้องถิ่นนะครับภาคของเอกชนไม่แสวงหากำไรรวมถึงภาคเอกชนอื่นๆด้วยนะครับผมคิดว่าวันนี้ทุกคนมีความสำคัญทั้งสิ้นครับ
ครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านเรืออากาศเอกนายแพทย์อัจฉริยะแพงมานะครับท่านเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติวันนี้เอื้อเฟื้อเวลามาพูดคุยกับเราแล้วก็พี่น้องผู้ปฏิบัติการทั่วประเทศนะครับลาไปก่อนกับเรื่องเด่นประเด็นฉุกเฉินครับวันนี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านเลขาครับ